สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ อากาศดี แดดออก โอ้ย บรรยากาศสุดยอดค่ะตอนนี้ ณ ตอนนี้นะคะ ถ้าว่าอากาศอันแดดแฮงก็เป็นอีกอากาศหนึ่งเด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อย มา กินกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟนะคะเด้อ กับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ เสียงอันเฮลิคอปเตอร์เนาะค่ะเนาะ โอ้ย หอมขนาดค่ะ กาแฟหอมๆ เนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศงามๆ เสียงจากบนท้องฟ้าค่ะ <laughs> เว้าไปเต็กเนาะค่ะ เอื้อยก็ได้ มาเด้อจ้าเด้อ อันดื่มกาแฟนำกันเด้อจ้า ต้มสุกใหม่ๆ ค่ะ เสียงเพื่อนบ้านเพิ่นเอาอันสัตว์เลี้ยงมาอันปล่อยทุกข์เนาะค่ะเนาะ ปกติย่างผ่าน มื้อนี้เพิ่นมาแฮงอยู่เนาะหม่องนี้ค่ะ สวนหลังเฮือนเอื้อยนี่ มื้อนี้เพิ่นบ่ผ่านเด้อค่ะ <laughs> คนเฮานี่ก็แปลกเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เดินจงกรมค่ะ อยู่นำหลังเฮือนนี่ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำแม่นบ่คะ แฟนเอื้อยก็อยู่ข้างในค่ะ อันพากันไปจ่ายกับข้าวมาเมื่อกี้นี่ เอื้อยก็เก็บของอันเข้าตู้เย็นเข้าช่องฟรีซเนาะค่ะเนาะ ก็พวกเครื่องดื่มก็เอาไปเก็บหม่องที่ว่าอันเก็บประจำ ก็เลยมาต้มกาแฟ ต้มกาแฟสุกก็เลยเอ็ดขนมปังให้แฟนกิน เพิ่นคึดอยากข้าว ก็เลยเอ็ดให้เพิ่นกิน แล้วต้มกาแฟสุกแล้วก็เลย เอื้อยก็เลยออกมาอยู่ ก็รินกันผู้ละแก้วค่ะ ออกไปอยู่ เพิ่นก็อยู่ข้างเหนืออันเฮือนเพิ่น จักหน่อยบางทีอาจสิมานั่งนำได้ เพราะว่าเพิ่นอันเอ็ดธุระเพิ่นอยู่ค่ะ เอื้อยว่าจักหน่อยเพิ่นสิออกมานั่งนำเอื้อยอยู่ดอก เพราะว่าแดดมันดี แดดมันอุ่นๆ นะคะ มีแฮง มีแฮงเด้อค่ะ ที่เอื้อยเว้านี่ อันเครื่องบินก็บิน อันทั้งเครื่องบินทั้งเฮลิคอปเตอร์ค่ะ เบิ่งเสียงเจี๊ยวจ๊าวเลย ก็เป็นบางช่วงเด้อค่ะเนาะ การจราจรทางท้องฟ้าแม่นบ่คะ โอ้ เครื่องบินค่ะ คนเฮานี่ก็จักเตินเนาะค่ะ บัดพันบ่ได้ยินเสียงเครื่องบินบิน เพราะว่าเงียบแม่นบ่คะเนาะ อันนี้สำหรับตัวเอื้อยตุ๊กตานะคะนะ บัดเครื่องบินบิน เพราะว่า เอ้า มันคือวุ่นวายแท้ เพราะว่า มีหมดเนาะค่ะเนาะ ที่จริงมันก็เป็นช่วงๆ เนาะค่ะ แล้วส่วนมากทางเฮือนเอื้อยนี่มันสิเป็นเงียบๆ อยู่ อันนี้สงสัยเครื่องบินนั้นที่ว่าเพิ่นน่ะไปลงอันดิเฮกนะคะ อันสนามบินของอันอยู่นำรอตเตอร์ดัม แล้วก็ส่วนมากก็ถ้าว่ามันมีเหตุการณ์แต่เกิดขึ้นก็เป็นทางด่วนเนาะค่ะเนาะ อุบัติเหตุเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เพิ่น ทราวมาเฮลิคอปเตอร์เพิ่นบิน แล้วก็ของโรงพยาบาลค่ะ ที่มันสิผ่านมาแถวเฮือนเอื้อยนี่ หลังจากนั้นก็บ่มี ก็เงียบๆ อ้าว บัดนี้ก็เว้าเรื่องเพื่อนบ้านก่อน ย้ายจากมุมนี้ไปอีกมุมหนึ่ง สงสัยคุยมันเนาะค่ะเนาะ คุยแล้วก็มันเพลินซี้ค่ะ ย่างไปคุยไป อันจูงสุนัขไปนี่ก็เพลินดีเด้อเนาะค่ะเนาะ อากาศดีๆ ซะ ความสุขเนาะค่ะเนาะ ความสุขของแต่ละคนว่างั้นเถอะ อันนี้กินกาแฟก็เป็นความสุขของเอื้อยตุ๊กตาค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆ อันอยากจอยก็เข้ามาเลยค่ะเด้อ เข้ามาอันเบิ่งกันคุยกันเนาะค่ะเนาะ อันทักทายกัน บ่ทักทายกันก็บ่ว่ากันค่ะ สบายๆ แบบสบายๆ ถ้าถูกใจก็ทักกันไปเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตามตรงๆ ถ้าบ่ถูกใจมื้อนี้ก็มื้อหน้าก็ทักกันอยู่ดีค่ะ เว้าไปหมดเนาะค่ะ เอื้อยก็ได้ เว้าตามมื้อกินอันกาแฟมันหมดถ้วยค่ะ หมดถ้วยแล้ว ถ้าบ่หมดถ้วยพั้นนั่งพั้นมาจึ้งคือกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็กะไหลอยู่แม่นบ่คะ จึ้งก็เป็นบางคลิปนะคะ แต่บางคลิปก็ถ้าว่ามีเรื่องเว้า เฮาก็หาเรื่องมาเม้าท์มอยเนาะค่ะเนาะ คุยกันไปตามสไตล์ของแต่ละบุคคลว่างั้นเถอะปะ มื้อนี้ก็กาแฟหมดถ้วยแล้วค่ะ นั่งอันแดดอุ่นๆ มีแฮง มีแฮง ชมบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าว่าชมว่าแดดอุ่นนี่ก็เบิ่งนั่น นั่นลับเข้าก้อนเมฆละ แต่ว่าก็มีแฮงอีหลีเด้อค่ะ แดดอุ่นๆ ลมเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟัง คนก็ออกข้างนอกบ้านแม่นบ่คะ เสียงลมพัดมีแฮงเด้อค่ะ เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนค่ะ ที่มาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ มานั่งกินกาแฟนำเอื้อยจนหมดถ้วยบักใหญ่ว่างั้นเถอะปะ ก็คือมีแต่ความสุขค่ะ ทุกบ้านทุกคนทุกครัวเรือน แล้วก็ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ